เจ้าชายเทวทัต เจ้าชายเทวทัต สำนักครูวิศวามิตร สำนักครูวิศวามิตร ศิลปศาสตร์ ศิลปศาสตร์ วันนี้ขอเสนอ สื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอน พระโพธิสัตว์ช่วงวัยเยาว์ สิทธัตถะราชกุมารมีอัธยาศัยมหาบุรุษ คือ ประกอบด้วยความกรุณา ไม่มีแม้แต่ความคิดจะเบียดเบียนใครๆ คนเข้าใกล้มหาบุรุษจะรู้สึกอบอุ่น เยือกเย็น แม้จะมีความคิดที่เร่าร้อนมาก่อน แต่พอพบกับพระองค์จะรู้สึกอุ่นใจ สบายใจอย่างไม่อาจอธิบายได้ คราวหนึ่งมีเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างพระราชกุมารสิทธัตถะ และพระราชกุมารเทวทัตแห่งเทวทหะ ผู้เป็นพระญาติ ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จประพาสอุทยาน เห็นหงส์บินมาในอากาศ ราชกุมารสิทธัตถะมองด้วยความชื่นชมรักใคร่เอ็นดู เทวทัตก็มองด้วยความอยากจะทดลองยิงธนู และยิงธนูไปถูกหงส์ตกลงมาไปตกในราชอุทยานของเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงวิ่งไปประคองหงส์ด้วยความทนุถนอม ค่อยๆถอนลูกศรออกมา ใส่ยาให้ ให้ความรักความอบอุ่นแก่หงส์ ราชกุมารเทวทัตได้มาทวงหงส์คืน แต่พระราชกุมารบอกว่า ผู้ช่วยชีวิตควรเป็นเจ้าของ ทั้งสองพระองค์ต่างโต้เถียงหาเหตุผลไม่ลงรอยกัน จนได้ไปต่อสู้กันจนถึงขึ้นศาลในสภาของศากยะ ราชกุมารสิทธัตถะตรัสว่า ถ้าหงส์นั้นตาย คนฆ่าเป็นเจ้าของ แต่เมื่อหงส์ไม่ตาย ผู้ช่วยชีวิตต้องเป็นเจ้าของ ในที่สุด ศาลตัดสินตามที่สิทธัตถะราชกุมารเสนอ สร้างความเจ็บแค้นให้แก่เจ้าชายเทวทัตเป็นอันมาก เป็นจุดแรกที่สร้างความอาฆาตพยาบาทขึ้นภายในใจของเจ้าชายเทวทัต พระอุปนิสัยของเจ้าชายสิทธัตถะมีความโดดเด่น สะท้อนให้เห็นปัญญา ความบริสุทธิ์พระทัย สะท้อนถึงความเมตตากรุณาที่มีอยู่ในพระทัยของพระองค์ แต่เจ้าชายเทวทัตทั้งๆที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พระชันษาใกล้เคียงกัน กลับพยายามตั้งตนเป็นศัตรูกับพระโพธิสัตว์มาแต่ต้น เมื่อสิทธัตถะราชกุมารเจริญพระชันษาได้7พระชันษา พระเจ้าสุทโธทนะส่งไปศึกษาที่สำนักครูวิศวามิตร ซึ่งเป็นสำนักที่สอนหลักสูตรใกล้เคียงกับสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ที่เมืองตักกศิลาในยุคสมัยนั้น ณ สำนักวิศวามิตร มีศิลปศาสตร์ที่ต้องศึกษาถึง 18 ศาสตร์ โดยศาสตร์ทั้ง 18 จะประกอบไปด้วย 1. ยุทธศาสตร์ วิชานักรบ 2. รัฐศาสตร์ วิชาการปกครอง 3. นิติศาสตร์ วิชากฎหมายและจารีตประเพณี 4. พาณิชยศาสตร์ วิชาการค้า 5. อักษรศาสตร์ วิชาวรรณคดี 6. นิรุกติศาสตร์ วิชาภาษาทั้งของตนและของชนชาติที่เกี่ยวข้องกัน 7. คณิตศาสตร์ วิชาคำนวณ 8. โชติยศาสตร์ วิชาดูดวงดาว 9. ภูมิศาสตร์ วิชาดูพื้นที่ และรู้จักแผนที่ของประเทศต่างๆ 10. โหราศาสตร์ วิชาโหร รู้จักพยากรณ์เหตุการณ์ 11. เวชศาสตร์ วิชาแพทย์ 12. เหตุศาสตร์ วิชาว่าด้วยเหตุผลหรือตรรกวิทยา 13. สัตวศาสตร์ วิชาดูลักษณะสัตว์และเรียนรู้เสียงสัตว์ว่าดีหรือร้าย 14. โยคยันตศาสตร์ วิชาช่างกล 15 ศาสนศาสตร์ วิชาศาสนา รู้ความเป็นมาและหลักศาสนาทุกศาสนา 16 มายาศาสตร์ วิชาอุบายหรือตำรับพิชัยสงคราม 17 คันทัพศาสตร์ วิชาร้องรำหรือนาฏยศาสตร์ และวิชาดนตรีหรือดุริยางคศาสตร์ 18 ฉันทศาสตร์ วิชาการประพันธ์ ทรงใส่พระทัยในวิชาการต่างๆที่ทรงศึกษา มองลักษณะคล้ายคลึง แผกเพี้ยน ตรงกันข้าม ทำให้พระองค์ทรงแตกฉานในศิลปะทั้ง 18 ประการในเวลารวดเร็ว ใช้เวลาเพียง 4 ปีก็จบการศึกษา เจ้าชายสิทธัตถะทรงจบการศึกษาเมื่อพระชันษาได้ 14 ทรงดำรงพระชนอยู่อย่างสงบเสงี่ยม แต่ใส่พระทัยศึกษา ธรรมชาติ สภาพแวดล้อม ชีวิต และปัญหาของโลก เป็นการครุ่นคิดถึงธรรมชาติของชีวิต เพื่อจะเข้าถึงชีวิตที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น มากกว่าที่จะไปท้าทายทดลองศิลปศาสตร์ที่ทรงเจนจบมากับใครๆ พระเจ้าสุทโธทนะ เห็นว่าเจ้าชายมีความคิดที่ลึกซึ้ง และเกรงว่าเจ้าชายคิดที่จะหนีออกผนวดตามคำทำนาย เมื่อถึงเวลาอันควร พระเจ้าสุทโธทนะ ได้เตรียมจัดพิธีสยุมพรกับเจ้าหญิงยโสธราพิมพาแห่งกรุงเทวทหะ เพื่อให้เจ้าชายสิทธัตถะได้อยู่ครองเรือนและขจัดความคิดที่จะออกผนวดอย่างมั่นพระทัย แต่หารู้ไม่ว่า ไม่ว่าจะทำเช่นไร ก็มิอาจลบเลือนคำทำนายได้น้องๆหนูๆควรรู้ไว้ การตั้งใจศึกษาเล่าเรียน หาความรู้จนชำนาญ ย่อมทำให้ผู้ที่ตั้งใจศึกษาประสบความสำเร็จในชีวิตได้คำศัพท์ที่ควรรู้ มหาบุรุษ ชายผู้ยิ่งใหญ่ ปรีชาญาณ ปัญญาความสามารถ พระชันษา อายุ พยากรณ์ ทำนายหรือคาดการณ์ นาฏยศาสตร์ ศิลปะการแสดง ดุริยางคศาสตร์ วิชาดนตรี พิธีสยุมพร พิธีแต่งงาน ริษยาอาฆาต ความแค้นที่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี สังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิด